สวัสดีค่ะคุณครู ในช่วงเวลาสองสามวันนี้มีข่าวลือเกี่ยวกับชาเล่แพร่ออกไปมากมายเลยค่ะ แล้วยังมีจดหมายขอความช่วยเหลือจากนักเรียนคนอื่นๆอีกมาด้วย นี่คือสัญญาณที่ดีเลยค่ะ แสดงว่า งานที่เราจะต้องทำเยอะแยะมากเลย ได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ อืม แต่ว่ามีจดหมาย ทั้งหมดที่เราได้รับมามีจดหมายแบบนี้มาด้วยค่ะ หนูว่าครูน่าจะลองอ่านดูนะคะ ถึงคุณครูที่ปรึกษาฝ่ายสอบสวน สวัสดีค่ะ ฉันคือโอคุโซระ อายาเนะ จากโรงเรียนมัธยมอาบิดอส ถึงฉันจะรู้สึกละอายใจที่ต้องส่งจดหมายถึงคุณครู แต่ฉันมีเรื่องอยากจะขอความช่วยเหลือค่ะ ฉันขอเข้าประเด็นเลยนะคะ ตอนนี้โรงเรียนฉันถูกรังแกอยู่ค่ะ กลุ่มอันธพาลในพื้นที่กำลังรังแกพวกเราอยู่ค่ะ จริงๆ สถานการณ์ค่อนข้างซับซ้อน แต่ฉันคิดว่ากลุ่มอันธพาลพวกนี้กำลังจะยึดอาคารเรียนของเราค่ะ ตอนนี้เราพยายามที่จะขัดขวางเอาไว้ แต่กระสุนกับเสบียงของเราเหลือน้อยลงทุกที ขืนปล่อยไว้แบบนี้ กลุ่มอันธพาลต้องมายึดโรงเรียนของเราแน่เลยค่ะ ฉันก็เลยเขียนจดหมายมาขอความช่วยเหลือ คุณครูคะ ครูช่วยพวกเราหน่อยได้ไหมคะ อืม โรงเรียนมัธยมอาบิดอส หนูเคยได้ยินมาว่า เดิมทีอาบิดอสเคยเป็นเขตปกครองตัวเองขนาดใหญ่ แต่ต้องประสบภัยเรื่องยากลำบากเพราะการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศค่ะ เขตนี้ เขตนั้นกว้างใหญ่ขนาดที่คนหลงทางและเกิดอุบัติเหตุในใจกลางเมืองได้เลยนะคะ ฮิฮิหนู แต่หนูไม่รู้หรอกค่ะว่าจะมีคนหลงทางในใจกลางเมืองได้แบบนั้นจริงๆหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นแค่เครื่องที่เอาไว้ แค่เรื่องที่เอาไว้โอ้อวดคนอื่นก็เป็นได้ค่ะ แต่ถ้าโรงเรียนถูกกลุ่มอันธพาลมารังแกแบบนี้ ไม่น่าใช่เรื่องธรรมดาแล้วล่ะค่ะ เกิดเรื่องแบบมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่นะ ฉันจะไปที่อาบิดอส คุณครูจะไปที่นั่นเหรอคะ นี่สินะพลังของผู้ใหญ่ เข้าใจแล้วค่ะ รีบออกเดินทางกันเถอะค่ะ มาถึงเขตอาบิดอส ผ่านไปสองสามวันแล้ว แต่คุณ แต่คุณครูยังหาโรงเรียนไม่เจอและหลงทางอยู่ใจกลางเมือง